9 ดาราสาวถูกเมาส์ว่าคลั่งผอม สวยกำลังดีหรือผอมไปไหม จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ 1. คุณแพท ณปภา นักแสดงและพิธีกรคนเก่งอย่างแม่แพทนั้น ก็ถูกทักว่าผอมไปหรือเปล่า แถมโดนแซวอีกว่าแม่แพทนั้นเป็นโรคคลั่งผอมไปแล้ว ส่วนแม่แพทนั้นเคยออกมาบอกว่าตนเป็นคนที่กลัวอ้วน ถ้ารู้สึกอ้วนก็จะรีบลดเลยทันที 2. คุณบูมสุภาพร นักแสดงสาวที่มีรูปร่างผอมมากๆ จนถ่ายรูปแล้วเห็นโครงกระดูก เพราะเหตุนี้จึงทำให้หลายคนมองว่าสาวบูมนั้นคลั่งผอมและแอบเป็นห่วงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว 3. คุณมุกดานลินลักษณ์ นางเอกสาวที่กำลังมาแรง ที่ล่าสุดแฟนๆนั้นต้องทักเธอว่าผอมลง ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและกังวลว่าดาราสาวกำลังคลั่งผอมอยู่หรือเปล่านั่นเอง 4. คุณกรีนอัษฎาพร อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ช่วงหนึ่งนั้นโดนจับตามองว่าผอมเกินไปหรือเปล่า เวลาถ่ายรูปเห็นกระดูกชัดเจนมาก จนถึงขั้นมีคนนำไปตั้งกระทู้ขอร้องให้สาวกรีนนั้นเพิ่มน้ำหนักเลยทันที 5. คุณโฟร์ ศุกลรัตน์ นักร้องและนักแสดงสาวที่มีรูปร่างเอวบางร่างเล็ก ตั้งแต่เข้าวงการมาก็เป็นอีกคนที่ถูกมองว่าคลั่งผอมหรือเปล่า แต่ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้ไม่เคยอ้วนถึงจะกินมากขนาดไหนก็ตาม 6. คุณน้ำตาลชลิตา มิสยูนิเวิร์สคนสวย ที่หันมาเอาดีด้านการแสดง ที่ช่วงหลังต้องบอกว่าเธอนั้นมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดสำหรับสาวน้ำตาล ในขณะที่แฟนคลับหลายคนนั้นต่างเป็นห่วงว่าเธอนั้นผอมไปหรือเปล่า 7. คุณใหม่ดาวิกา นางเอกสาวเอวบางอีกหนึ่งคนที่ถูกเมาส์สนั่นว่าเป็นดาราสาวคลั่งผอม เมื่อเธอโพสต์รูปโชว์เอวบางๆ แต่ดันผอมจนเห็นซี่โครง ทำเอาแฟนๆนั้นเป็นห่วงไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ 8. คุณมินพีชญา อีกหนึ่งนางเอกสาวที่ถูกเมาส์ว่าเป็นดาราคลั่งผอม หลังเธอนั้นโพสต์รูปตัวเอง พร้อมบอกว่าตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ 39 กิโลกรัม งานนี้นางเอกสาวจึงถูกเมาส์สนั่นโซเชียลว่าเป็นนางเอกคลั่งผอมไปอีกคน ปิดท้ายกันที่คุณแต้วณฐพร นางเอกสาวหน้าหวานที่หลายคนนั้นกำลังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพสุดๆ เพราะหุ่นของเธอนั้นผอมบางลงมากๆ ทำเอาแฟนๆนั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก ด้านเจ้าตัวไม่ซีเรียสที่ถูกวิจารณ์ พร้อมบอกว่าเราผอมแต่เรา firm อาจจะแข็งแรงกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ ที่ทำได้แบบนี้เพราะออกกำลังกายล้วนๆเลยนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ